ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม AoonNooBZa วันนี้เราก็อยู่ในเกม Mobile Legends กันนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาเล่นตัวที่ผมถนัดมากที่สุดนะครับ ก็เป็นตัวฮายาบุสะนั่นเองนะครับ ก็จะเล่นในโหมดกำหนดเองนะครับ กับคอมพิวเตอร์ 5 ตัวเลยนะครับ มาดูกันว่าจะไหวไหมครับ skill ต่อสู้นะครับเป็นการยอมแพ้นะครับ ส่วนการออกของนั้นก็มีดาบดูดเลือดดาบเขียว เกาะตายเกิดนะครับ แล้วก็ เกาะพระอาทิตย์นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปมานานเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากโทรศัพท์ของผมนะครับ มันพังนะครับ ก็เลยได้ เอาไปซ่อมนะครับ ก็ได้กลับคืนมาแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็มีแฟรงโก้ มีก๊อต มีอาไคอาริซาแล้วก็บาร์มอนนะครับ มาวันนี้จะมารับไหวไหมครับกับ AI นะครับทั้ง 5 ตัวเลยนะครับ ก็ยังไม่เคย ลองนะครับ วันนี้ก็จะมาลองกันเลยนะครับ เกมตอนนี้รู้สึกว่ากระตุกกระตุกนิดๆนะครับ เราจะไปเลนบนละกันนะครับ ก่อนอื่นเลย ตัว ฮายาบุสะนี่ต้องฟาร์มอย่างดีเลยนะครับ เราต้องฟาร์มก่อน รอคีปป่ากัน นานจัง เราไม่รอแล้วครับ เราไปเคลียร์คีปเลนบนเล่นก่อนครับ เอาเวลก่อน ตอนนี้ผมว่าจะออกของดาบเขียวก่อนละกันนะครับ โอ้โห กระตุกมากเลยนะครับ ปาดกระจายไป เอา อะไรเนี่ย ทำไมเมื่อกี้ปาดาวกระจายครั้งเดียวตาย มันน่าจะเลือดน้อยมั้งครับ บอทมันก็น่าจะเลือดน้อย บอทนี่ครับผม จะออกดาบเขียวก่อนนะครับ ยังสงสัยเมื่อกี้เลยทำไมปาดอก ดาวกระจาย ได้ double kill เมื่อกี้ เราตีป้อมรอก่อน เอาทำไม ตีป้อมครั้งเดียวตาย เฮ้ย เกม อัปเดตใหม่เหรอครับท่านผู้ชม อ๋อ เป็นโหมดใหม่หรือว่ายังไงนะ ทำไมตีป้อมแตกตีอะไรแตกหมด เดี๋ยวลองทดสอบกัน หรือว่าเกมบั๊กกันแน่นะครับ รู้สึกงง โหปลาเราใจทะลุถึงคีปป่าตัวนี้เลย งงเกมมันบั๊กหรือว่าอะไรเนี่ยครับ รู้สึกว่างง What มันน่าจะบั๊กมั้งครับ หรือว่าเขาปรับใหม่กันแน่ งงนะครับ ท่านผู้ชมลองไปเล่นดูครับ ตัวฮายาบุสะด่านหมดกำหนดเอง5ตัว ลองไปพิสูจน์ดูนะครับว่าจะเหมือนผมไหม ดูที่ผมยังออกของได้แค่2อย่างเอง ไหนลองขายทิ้งสิ ว่ามันจะตีครั้งเดียวตายเหมือนเดิมไหม รู้สึกงงงอยู่ครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นบั๊กมั้งครับ ไหนลองขายของหมดไม่ออกของอะไรเลยดูใคร เนี่ยครับ มันก็ตีครั้งเดียวตายนะครับ ลองเข้าป้อมไปตี ป้อมก็ยังครั้งเดียวอีกนะครับ รู้สึกงงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปตีป้อมใหญ่ดูครับ งงมากเลยนะครับ โอ้โห เอา เกม อ๋อ น่าจะเป็นบั๊กมั้งครับ ดูจากแล้ว มันค้างอย่างนี้ มันน่าจะบั๊กมั้งครับ เกมมันน่าจะแก้ใหม่แล้ว อ้าว อยู่ดีๆก็ตายนะครับ งงมากเลยนะครับ นี่ผมยังไม่ได้ออกของอะไรเลยนะครับ ยังงงอยู่เลย ไหนลองขายของให้หมด เกิดใหม่ครั้งนี้มันน่าจะ รีแล้วมั้งครับ มันน่าจะเป็นบั๊กมั้งเมื่อกี้ เห็นเกมค้างเด้ง มันน่าจะเป็นบั๊กนะครับ ไหนลอง ทดสอบอีกหนึ่งที ใครมานี่ วอส มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ น่าจะเกมเขาปรับใหม่มั้งครับ ท่านผู้ชมลองไปเล่นดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปตีป้อมใหญ่ดูนะครับ ว่าจะครั้งเดียวตายหรือไม่ เจอแฟรงโก้ก่อน นี่เราตีครั้งเดียวตายแล้ว เราไม่กลัว ไหนลองป้อมใหญ่ เดี๋ยวลองไปตีป้อมใหญ่นะครับ เอามันก็ครั้งเดียวเหมือนกันนะครับ เกมมันน่าจะบั๊กมั้งครับ กดจบเกมอย่างรวดเร็วเลยนะครับ สำหรับ 1 ต่อ 5 นะครับ ก็เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.